สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับแตงโมอีกแล้วนะคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้เป็นชุดไทยล้านนาเป็นไงคะทุกคน เออ
สีแดง
ฟ้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าฟ้าใส่สีแดงนะคะ ก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่
อยุธยา
ใช่ก็คือนั่งรถไฟกันมานะคะ จากจากนครสวรรค์เนาะแล้วก็มาถึงอยุธยาก็มาเช่าชุดไทยที่ร้านไอรานะคะ เป็นสาวล้านนาสาวเหนืออะไรอย่างนี้
สวยนะ อื ม
ได้อยู่ไหมทุกคนได้แหละ <laughs> เออ
ได้ <laughs> ต้องได้
แล้วก็วัดแรกที่เรามานะคะ
อืม
ก็คือวัด
เช
ชัยวัฒนารามใช่วันนี้นะคะเราจะเที่ยวกันหนึ่งวันที่อยุธยาแต่ตอนนี้ผ่านไปครึ่งวันแล้วยังไม่ได้อะไรเลยตอนนี้
ธนาราม อืม เพิ่งได้แค่
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป
อ่า
ถ่ายรูปสวยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอ่อเก็บรูปมาฝากนะคะทุกคน โอเค ไป
ค่ะวัดชัยวัฒนารามนะคะ เป็นวัดโบราณนะคะที่สร้างมามากกว่า สามร้อย ปีเลย สร้างในสมเด็จอของพระเจ้าปราสาททองนะคะ ให้สร้างขึ้นเนี่ยเพื่ออุทิศผลบุญให้แก่พระมารดานะคะ แล้วก็ทุกคนจะสังเกตว่าสถาปัตยกรรมนะคะ จะมีรูปแบบคล้ายกับศิลปะขอมนะคะ เขาบอกว่า พระองค์เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อที่จะเหมือนแบบเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเขมรด้วยนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยจะมี พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ ที่เคยลงรักปิดทองจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์เลยนะคะ
งามอย่างไทย เพราะว่าทุกคนใส่ชุดไทยนะคะ โอเค
ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว
ร้อนมากคุณนะ ทุกคนชุดไทยพอแค่นี้นะคะ สองร้อยกับ หนึ่งชั่วโมง
ไม่ถึง ถึงถึงเหรอ
ถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ ไปเจอกันที่วัด
สองร้อยถึงสาม
พระเมรุนะคะ สามร้อยนี่ว่ะ เออ ชุดสามร้อยถ่ายรูปหนึ่งชั่วโมง
สามร้อย
ก็คือถ้าจะให้ใส่ชุดขี่รถไปมันก็ไม่มีปัญหาแต่ขี้เกียจเอามาคืนนี่เนี่ยประเด็นอะเออ
เออ
พาใส่ชุดไทยเหรอ
นู่น
อ๋อ
เหมือนชุดไทย สีเดียวกันเลยเห็นไหมล่ะ
ดูนี่ นรกกินหัวอยู่ตรงนี้
ไม่จริง
โอเคค่ะไปเจอกันที่วัดหน้าพระเมรุนะคะทุกคน
วัดหน้าพระเมรุนะคะ เป็นวัดที่ไม่ถูกพม่าเผาทำลายนะคะ สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเนาะ พระอุโบสถเนี่ยจะมีหน้าบันนะคะ เป็นไม้แกะสลักรูปพระนารายณ์ทรงครุฑนะคะ เหยียบเศียรนาคนะคะ
ไปอะ so many people มาก เลือกดอกไม้ตามชุดเหรอ
สีขาวก็ต้องใส่สีขาว
โอเค เราเสื้อม่วงเนาะ ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดพระเมรุนะคะ
ไม่รู้
เอ้ย เดี๋ยวนะ เขาเอาใบนี้จากไหนกันนะ อ๋อ ตัดกำ
นะ
ก็อันนี้ เป็นการขอขมาขอคำสาบานนะคะ วัดนาคขนุน คือแบบ ซื้อดอกไม้ไหว้พระ แล้วก็ค่อยมาอันนี้นะคะชุดละยี่สิบบาท แล้วก็เดี๋ยวรอ รอแตงโมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์ กันค่ะ
ประตูทางเข้าฝั่งซ้ายนะคะ จะมียันโสดสะมงคล ปัดเป่าดวงชะตาที่พลิกอยู่ให้ฟื้นกลับมาดีนะคะ ภายในประดิษฐานพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถนะคะ พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ หล่อด้วยทองสำริดทรงเครื่องแบบกษัตริย์ธิราชนะคะ เชื่อว่าเป็นผู้มีชัยชนะเหนือหมู่มารทั้งสามโลกเลยนะคะ ประตูทางออกจะเป็นยันมหาจักรพรรดินะคะ ให้ตั้งจิตให้มันเดินออกจากปัดสิ่งไม่ดีแล้วก็รับสิ่งดีๆแทน
ออกมาด้านข้างนะทุกคนจะมี วิหารพระคันธราชนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ปีเป็นองค์เป็นศิลาเขียวมีองค์เดียวในโลกนะคะ อืม
ตรงนี้เขาบอกว่าจะขอเรื่องการงานการเงินนะคะ แล้วก็มาแก้ด้วยขนมจีนน้ำยานะคะ
หลังจากที่ ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยว ไปหาข้าวกินที่วัดนี้แล้วกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงสิบห้านาทีนะคะ ก็คือไหว้พระขอพร เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็จะไปต่อกันที่ วัดลาด กับวัดมหาธาตุ เอ
เออ
อ วัดลาดกับวัดมหาธาตุนะคะ ก็วันนี้วันเสาร์เนาะ คนเยอะมาก
คนเยอะ เยอะจริง
คือกราบไหว้เพื่อให้สบายใจแหละ
ๆเออ
อืม หนูไม่ได้งมงาย แต่หนูก็มูทุกดอกเลย <laughs> แต่ว่าเพื่อความสบายใจอะคือตอนนี้จะบอกว่าฟ้ากำลังหางานเว้ย นั่นแหละ แล้วก็จริงๆมีสัมภาษณ์วันวันจันทร์
จัน
เออ มีสัมภาษณ์วันจันทร์อะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบขอมาแบบเออ ให้ได้ดั่งใจคิดละกันอะไรอย่างงี้ ไปหาข้าวกินกัน จริงๆข้างวัดอะมีร้านร้านอาหารเยอะอยู่แต่ว่าจะหากินแถวนี้แหละ เพราะว่าแบบตอนนี้ไม่ไหวละ
อะไร
เหมือนน้ำตาลในเลือดตก
หิว ต้องกิน
<laughs> เออโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ต่อไปนะคะ
ต้องกิน บุย
วัดมหาธาตุ อืม จำลองนะ ไปซื้อบัตรปะ
วัดมหาธาตุนะคะ เป็นวัดที่มีความสำคัญมากที่สุดนะคะ เป็นวัดหลวงประจำเมืองนะคะ แล้วก็ได้ถูกทำลายไปเมื่อสงครามนะคะ การเสียกรุงครั้งที่สองนะคะ ในวัดนะคะก็มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะเลยนะคะ พอยต์หลักที่อยากมาเห็นเนี่ยก็คือเศียรพระพุทธรูปหินทรายนะคะ ที่จะมีรากไม้ต้นโพนะคะ ปกอยู่นะคะ เดี๋ยวทุกคนไปดูด้วยกันนะคะ
นี่นะคะ เราอยู่กันที่วัดมหาธาตุนะคะ
ลมมา สวย
ฉันชอบมาก I love ศิลปะวัฒนธรรมไทย
เหมือนคนต่างชาติ
อืมเขาเขาเห็นฉันใส่แว่นเขาก็เลยคิดว่าฉันเป็นต่างชาติป่าวะ
เออ อาจจะ
สองคนค่ะ กูก็พูดไทยชัดนะ
ร้องเพลงชาติดิ
หนู หนูพูดไทยไม่ชัด อุ้ย ทรงผมแบบคุณหนูคุณนายมาก โอ้ นี่พระองค์นี้ ว้าว beautiful
ว่าคนเยอะเกิน
เพราะว่าคนเยอะ Today is Saturday ไงคะ Oh my god แต่นัวเราพูดภาษาอะไรดีวะ กูใส่แว่นกูใส่แว่นขนาดนี้
ภาษาไทย
Don't speak Thai นะ โอ้ ทุกคนนี่คือ unseen อีกหนึ่งของวัดมหาธาตุนะคะ นั่นก็คือพระ เศียรของพระ คิดว่าน่าจะแบบ โดนสงคราม
อืม
สงครามครั้งที่สองที่ตอนเสียกรุงครั้งที่สองนะคะ
นี
มีความรู้นิดหน่อย
่
But so many people นะ โอเค Let's go let's go let's go let's go โอเค come here ค่ะ my friend and เราถ่ายรูปกับ จุดไฮไลท์แล้วนะคะ คือทุกคนคนเยอะมากวันนี้วันเสาร์ไง ก็เลยจะเจอแบบต่างชาติเยอะมากนะคะ เราเป็นเหมือนหนึ่งในคนไทยสองคนท่ามกลาง ฝรั่งมากมาย เราก็เลยแบบว่ากำลังจะปลอมตัวเป็นแบบชาวเวียดนามดีหรือไม่ โอเค ห้ามเข้า โอเค ทุกคนคือฟ้าสงสัยว่าชาติที่แล้วอะ
เป็นไพ่เหรอ
เป็นไพร่อยู่ที่นี่หรือเปล่า คือแบบ
รู้สึกคุ้นเคยเหมือนบ้านเก่า
เออคุ้นเคยมากเหมือนกลับมาบ้านเก่าเลย <laughs> คือแบบทุกคนคือไม่อยากจะคิดว่าแบบสมัยก่อนที่ตอนแบบว่าอยุธยาเป็นเมืองจริงๆอะ คือแบบ
ทำไมเราเกิดไม่ทันวะหรือเราอาจจะเกิดอยู่
เราเกิดแล้วค่ะ เกิดแล้วหรือเปล่าแต่ว่าเป็นอะไรไม่รู้ไงชาติที่แล้วอาจจะเป็นหมาเป็นแมวเป็นนกอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออ
มีดอกไม้ <laughs> เหมือนเป็นคนแก่แล้วอะเห็นดอกไม้ไม่ได้
ต้องถ่ายเช็คอิน
<laughs> สวยนะทุกคนสวยมาก เออ ร้อนดีจริงๆ
ชอบเลย
<laughs> ชอบเลย
ไม่เป็นไรดังก็ไปทาครีมเอาใหม่ได้
เอ้ย วัดลาด ฮะ อ๋อเออ ซื้อดิ โอเค let's go โโอ้โหย
พี่เหนื่อยแทน
ฉันกำลังจะหลุดเข้าไปในอีกหนึ่งมิติ วัดลาดนะคะทุกคน
อ๋อถ่ายไม่เห็นอะไรเลย
สวยมาก สวยมาก
วัดลาดนะคะ ก็เป็นวัดที่ใหญ่แล้วก็มีความเก่าแก่มากที่สุดในอยุธยานะคะ เคยถูกกลุ่มคนร้ายเนี่ยลักลอบขุดกุภายในพระปรางประธานนะคะ ต่อมาเนี่ยกรมศิลปากรเนี่ยก็ได้ทำการบูรณะแล้วก็ขุดแต่งนะคะ เลยได้พบสมบัติที่เหลืออยู่ แล้วก็เป็นพวกเครื่องทองนะคะ เยอะมากเลย แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยถูกเก็บรักษาไว้ที่ห้องราชบูรณะนะคะ ภายในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ไฮไลท์ของที่วัดนะคะก็ มีพระปรางนะคะ ที่เป็นกุใหญ่แล้วก็ลึก รวมทั้งหมดสามห้องใหญ่ๆด้วยกันนะคะ
ไม่เห็นแล้วเนาะ โอ้โห เย็นมาก จะแบบหวาดเสียวมากบันได อย่าเหยียบกระโปรงตัวเองพอ ตอนนี้สี่โมงนะจ๊ะ ก็ นครสวรรค์ค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไป สรุปให้ตอนถึงนครสวรรค์แล้วแล้วกันนะคะ โอเค อาจจะไม่ได้เจอแตงโมแล้วนะคะ ก็ say goodbye ค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันที่นครสวรรค์ค่ะ คนก็ถึงห้องแล้วนะคะ one day trip ของเราเนาะอยุธยา ไปตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้ากลับ ถึง สองทุ่มนะคะ <laughs> สู้ชีวิตมาก ก็ใจจริงๆเลยนะ คือตั้งใจจะไปห้าวัดนะคะ มีวัดชัย วัดพระศรีสรรเพชญ วัดหน้าพระเมรุ วัดมหาธาตุ แล้วก็วัดลาดนะคะ จริงๆตั้งใจจะไปห้าวัด แต่ว่าฟ้าดัน ผิดคาดไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ ก็เลยไม่ได้ไปวัดพระศรีสรรเพชญนะคะ แอบเสียดายอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ อยุธยาไม่ได้หนีเราไปไหน <laughs> ไว้ไปใหม่ครั้งหน้าได้นะคะ ก็ทุกคนฟ้าไปแล้วแบบ เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์เนาะ ก็เลยคนเยอะนิดนึง แล้วก็แบบไปแบบปุบปับไปมาก คือแบบ คืออย่างที่บอกไปช่วงต้นนะคะ ว่าช่วงนี้ฟ้ากำลังหางานอยู่นะคะ ก็เลยแบบว่า คืออยู่ๆก็แบบ TikTok มันก็เหมือนแบบ <laughs> โดนบันดาล สิ่งนี้มาให้นะคะ ก็คือวัดหน้าพระเมรุนะคะ คือฟ้าตั้งใจอะอยากจะไปวัดหน้าพระเมรุ แล้วก็แบบเออคุยกับเพื่อนไม่นานแล้วว่าแบบเอออยากไปใส่ชุดไทยกันที่วัดอยุธยากันอะไรอย่างนี้ ก็คือแบบถือโอกาส ไปเลยนะคะอะไรอย่างนี้ ก็เป็นทริปสั้นๆเนาะ อืม แต่จริงๆตั้งใจไปวัดหน้าพระเมรุมาก เพราะว่าแบบ เอออยากจะไปแบบขอเรื่องงาน ขอเรื่องแบบ เอ่อสุขภาพร่างกายคนรอบๆตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม ก็เลยตั้งใจไปที่วัดนั้นนะคะ ซึ่งทุกคนจะบอกว่าของจริงว่ะ เออ คือฟ้า จริงๆอะมีนัดสัมภาษณ์วันจันทร์เว้ย แต่พอนั่งรถไฟกลับมา เอ่อ manager ของทางโรงแรมอะโทรมาเลยนะคะ ทั้งๆที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะโทรหาวันจันทร์นะอะไรเงี้ย ยังไม่ทันถึงเลยได้ประมาณกลางทางออกจากอยุธยามาได้ประมาณพักนึงได้อะไรเงี้ย พี่เขาก็โทรมา เออ พี่เขาก็ไลน์มาแล้วบอกว่า เออ สะดวกคุยได้ไหมอะไรเงี้ย เราก็แบบโอเคค่ะ คุยได้ค่ะอะไรอย่างงี้ พี่เขาก็เลยแบบ เออ บอกรายละเอียดงานต่างๆแล้ว ของเกสกับฟ้าหน่อยเร็ว ของเกสกับตัวเองนี่แหละ ก็รู้สึกดีใจนะคะว่าเป็นโรงแรมที่เราก็แบบตั้งใจไว้ก็แบบไปอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ถอนกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละค่ะ ที่ทุกคนเห็นไปนั่นแหละ ทุกคนแล้วก็เซียมซีแม่นมากนะ อืม ขนลุกอยู่เหมือนกันนะ เหมือนตอบคำถามทุกอย่างที่เราแบบ พูดกับ องค์พระประธานไปทุกคน นี่เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เออ นั่นแหละทุกคนก็ถือว่าแบบ จริงๆเราตั้งใจไปเพื่อแบบเพื่อความสบายใจของเราแหละนะคะ แล้วแบบว่า <laughs> เขาก็โทรมาแล้ว แล้วก็เหมือนจะได้งานแล้ว แต่ก็แบบรอ confirm อะไรอีกหลายๆอย่างเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ทุกคนก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้ทุกคนได้แบบละเอียดเยอะแยะอะไรขนาดนั้น แล้วก็ข้อมูลฟ้าก็อาจจะไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าแบบ อืม จริงๆก็อยากแบบให้มีข้อมูลบ้าง เพราะว่าแบบดูมีความรู้หน่อยอะไรอย่างงี้ <laughs> เออ นั่นแหละ ก็อาจจะไม่ได้แม่นมากนะคะ ก็ต้องขอประทานอภัยทุกคนมาด้วยนะที่นี้นะคะ แล้วก็ทุกคนมีโอกาสก็ไป เที่ยวอยุธยากันเยอะๆนะคะ อะไรอย่างงี้ เพราะว่าฟ้าไม่ค่อยเห็นคนไทยเลย เห็นแต่คนต่างชาติ <laughs> เออ แต่ถามว่ามีไหมก็มีแหละ ก็นั่นแหละนะคะทุกคน สำหรับคลิป สองพันยี่สิบห้า คลิปแรกนะคะ ก็เริ่มต้นกันด้วยการทำบุญที่วัดอยุธยานะคะ แล้วก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนแบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ของทุกคนที่มาดูคลิปฟ้านะคะ ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่อะไรมีแต่อะไรที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ โอเค ทุกคนเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ